สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ได้ มีพระเครื่อง เก่าๆนะครับ ที่ น่าเก็บหาสะสมกันนะครับ เป็น พระรอด นะครับ พระรอดวัดหนองมนนะครับ เป็นสุดยอดพระเครื่อง เมืองลพบุรีนะครับ พระรอดหนองมน ก็ตาม ประวัตินะครับ พระรอดหนองมนนะครับ จังหวัดลพบุรี ก็ เป็น วัดหนองมนนะครับ เป็นวัดเล็กๆนะครับ ที่ตั้งอยู่กลาง <coughs> ทุ่งนะครับ ในตำบล บางงาอำเภอท่าวุ้งนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นวัดที่ ไม่ค่อยมีความสำคัญใดๆนะครับ ทั้งทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางโบราณคดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดกลายเป็นที่รู้จักและกลาย เป็น ที่กล่าว ขวัญกันมานะครับ ตั้งแต่อดีตเรียกว่าเป็นที่ คุ้นหูนะครับของชาวลพบุรี และก็นักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ก็คือเป็น พระเครื่องซึ่งที่ได้รับความนิยมและก็แสวงหานะครับไม่น้อยนะครับ เป็นพระกุเก่าต่างๆของจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ ก็ เป็น พระรอดหนองมนนะครับ ง่ายๆนะครับ เรียกสั้นๆนะครับ พระรอดหนองมนก็เนื่องด้วย ปรากฏ พุทธคุณนะครับ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ บูชาว่าเป็น เลิศยิ่งนักในด้านนิรันดร์อันตรายนะครับ และก็ทั้งคุ้มครอง ป้องกันแคล้วคลาด จนเป็นที่ กล่าวกันว่า แขวนท่านไว้ก็ ไม่มีทางตายโหงแน่นอนนะครับ นี่ สำหรับพระ รอดหนองมนองค์นี้นะครับ ดู พระเก่านะครับนี่ ครับอายุ เกือบ200 ปีนะครับ100 กว่าปีนะครับ คราบไขสนิม แดงขึ้นเลยนะครับนี่ ผุดออกมาจากข้างในครับนี่ ดูธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติความเก่า นี่ที่ เก๊ทำไม่ได้นะครับ นี่ น้อยนัก น้อยคนที่จะรู้นะครับนี่ ส่วนมาก เซียนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันนะครับ ก็ตามประวัติพระรอดหนองมนนะครับ ประวัติพระรอดหนองมนนะครับ ตามประวัติของ พระเมื่อ100 กว่าปี ที่แล้วนะครับ พระรอดหนองมนก็ไม่ได้สร้างที่วัดหนองมนจังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ว่าเป็นพระ พิมพ์ที่หลวงพ่อเมืองพระเกจิ พระภิกษุซึ่งเป็นผู้สร้างนะครับ และ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองมนขึ้นมานะครับ ก็ได้นำมาติดตัวจาก ที่ได้นำมาติดตัวจาก กรุทางเมืองเหนือนะครับ เป็นพระที่มาจากเมืองเหนือนะครับ ก็สันนิษฐานกันว่าเป็น เกาะที่อยู่กลางเมืองพิจิตรนะครับ ท่านเห็นว่ามีจำนวนมากนะครับ ก็เลยจึงขอมาแจกจ่าย แก่พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มี ความศรัทธาร่วมกันสร้าง อุโบสถนะครับ วัดหนองมน เป็นที่ระลึกส่วนพระองค์ ส่วนพระที่เหลือก็ นำเข้าเจดีย์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังพระอุโบสถบรรจุไว้นะครับ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระรอดวัดหนองมนนะครับ นี่ ตามประวัติที่ ได้อ่านมานะครับ ก็ พุทธคุณนะครับ พระรอดหนองมนก็ เมื่อการเวลาผ่านไปก็มีการเปิดกรุเจดีย์เพื่อนำพระรอดหนองมนออกมาแจกจ่ายแก่ผู้ร่วมบุญ ร่วมกุศลกับทางวัดหนองมน อีกหลายครั้งนะครับ หลายคราวนะครับนี่ จนพระหมดกรุไม่เหลือแม้แต่สักองค์เลยนะครับ ก็โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เพียง ตอบแทนน้ำใจผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับทั้งหลาย แต่ปรากฏว่าปาฏิหาริย์แห่งพุทธคุณก็ได้เกิดขึ้นจนเป็นที่ เลื่องลือ กระจรกระจายซึ่งณเวลานั้นนะครับ พระองค์พระก็หมดจากวัด ไปแล้วนะครับนี่ สวยนะครับ ก็พระก็น่าจะ ถอดพิมพ์นะครับ มาจากพระรอดนะครับที่มีอายุพันกว่าปีนะครับนี่ เพราะว่าพระเนื้อตะกั่วองค์นี้ก็ ไม่ถึง 400-500 ปีนะครับน่าจะประมาณ200 ปี นะครับ นี่ ก็พระรอดหนองมนนะครับก็เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับทรงรูปสามเหลี่ยมนะครับนี่ ครับก็ <coughs> แต่ การสร้างก็ไม่ค่อยจะสวยงามมากนักนะครับทำให้มี เนื้อส่วนเกินก็ยื่นออกมานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ถอดมานะครับ ก็เล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะ กับ แขวนคอ ผู้หญิงแขวนก็ลูกแขวนก็ได้นะครับ ก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับเป็นพระลึกลับ นะครับ ก็ดูที่ความเก่านะครับ ก็จะมี แบ่งออกเป็น น่าจะมีสัก2พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ พุทธคุณดีนะครับมี ตำนานมีประวัตินะครับ นี่ครับ ส่องให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับรอยผุดของไขตะกั่วนะครับ แต่ถ้าเป็นอายุ500 600 700 ปีก็จะกลายเป็นเนื้อชินเลยนะครับ ก็จะเก่ากว่านี้ครับแต่ว่าไม่ถึงครับ พระสร้างมาก็น่าจะ100 กว่า200นี่นะครับไม่เกิน200 300นะครับไม่เกินนี้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่เกิน200 ปีนะครับ ดูครับ นี่ครับเป็นพระก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ พุทธคุณโอ้โหดีเยี่ยมนะครับเป็นที่เลื่องลือเลยนะครับ ผมก็ชอบเก็บพระ กุเก่าๆนะครับนี่ อย่าคิดว่าเป็นพระ ไม่สวยแล้วก็จะ มองผ่านนะครับสำหรับ ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ อยู่ที่ หลักพันนี่นะครับ สวยๆก็ หลักหมื่นนะครับ เก่าครับนี่ขึ้นไขแล้ว100 กว่าปีนะครับนี่ ดูครับไขขึ้นผุดออกมา เป็นพระกุดูง่ายนะครับไขสนิมแดง นี่ครับ สวยครับ ดูตะเข็บข้าง เล็กๆครับนี่ เล็กเรียว สวยครับ ก็ สำหรับพระนะครับ ก็เล่นที่ พุทธคุณนะครับพระแท้ก็มีพุทธคุณอยู่ในตัวผ่านการปลุกเสกมานะครับ ก็ เล่นที่ พระที่ราคาไม่แพงนะครับถ้าจะไปเล่นพระหลักแสนหลักล้านหลักหมื่นก็ คงจะไม่ไหวนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับพี่ๆอาจารย์ท่านใดมี อะไรจะคอมเมนต์ก็ บอกแนะนำกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม นี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ ส่วน ผมก็ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผม ก็เล่นแค่ชอบคนชอบพระนะครับ ถ้าเกิดผมทำให้ผิดใจอาจารย์ท่านใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ